คณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.โรจนะจันทร์สวัสดิ์นะคะได้ให้เกียรติกล่าวเปิดพิธีการประชุมในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับได้ยินไหมครับ ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ชัยนะครับที่ได้ เริ่มต้นแนะนำไปกันหมดแล้วนะครับนะฮะกราบเรียนท่าน อดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐเทศพงศ์นะครับ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะฮะท่านวิทยากร ผู้แทนองค์กรร่วมจัดนะท่านผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ กับผมในนามของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสงขลานครินทร์นะฮะ และองค์การร่วมจัดซึ่งประกอบด้วย7 มหา 5 มหาลัยนะครับมหาวิทยาลัยทักษิณนะฮะ มหาราชภัฏสงขลามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ วิทยาลัยชุมชนสงขลาสภาลุ่มน้ำจังหวัดสงขลา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยฝ่ายท้องถิ่นนะครับ และสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะฮะ เข้าใจว่าเป็น สำนักงานสุขภาพที่16เป็นตัวแทนนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่รับมอบหมาย ให้มาเป็นประธานในการเปิดประชุมวิชาการระดับชาตินะฮะ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่2นะครับซึ่งเป็นการบอกเล่าว่า เราพยายามที่จะสานต่อ การพบปะ ระหว่างนักวิชาการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะเกี่ยวกับการบริหารจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ ซึ่งการจัดในครั้งนี้ก็จะเป็นเวที ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการนะฮะซึ่งหมายความว่านักวิชาการในมหาวิทยาลัยก็จะมีโอกาสได้บอกเล่าว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ ทั้งนี้เพื่อยกระดับความรู้และเผยแพร่ความรู้ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะฮะ รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับไอ้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ ทำงานจริงๆอยู่ในพื้นที่นะครับทั้ง7พื้นที่นะครับ ทั้งนี้เพื่อจะได้เผยแพร่ความรู้ในการบริหารจัดการที่มี ความเป็นไปได้ในทางปฏิบัตินะครับ ยังอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ความรู้ในการบริหารจัดการตนเองนะของชุมชนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับทั้งด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าสืบเนื่องจากการจัดการประชุมครั้งที่1นะครับที่มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นเจ้าภาพนะฮะ ในครั้งนี้ก็จะได้มีการเสริมสร้างกระบวนการสมัชชาลุ่มน้ำนะฮะที่ เราก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นการขับเคลื่อน การนำนโยบายที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่จริงๆไปสู่การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ทั้งนี้ ในวันพรุ่งนี้ก็ จะนำไปสู่การจัดทำข้อเสนอ เชิงนโยบายสาธารณะของชุมชนท้องถิ่น ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะที่ เข้าใจว่าจะมีการประกาศใช้ธรรมนูญของลุ่มน้ำในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้การบริการลุ่มน้ำใน พื้นที่ของเราเนี่ยมีความยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือว่าที่จริงโครงการทั้ง2 ปีนี่นะครับ เป็นโครงการที่เรา ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานแผ่นดินนะฮะภายใต้แผนบูรณาการลุ่มน้ำสงขลานะฮะ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเราในนามของมหาวิทยาลัยพื้นที่เนี่ย จะต้องพยายาม สร้างกลไกหรือว่าสร้างเวที เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักวิชาการและภาคส่วนต่างๆในชุมชนที่เกี่ยวข้องนะครับ
โอเค
ทั้งนี้วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะฮะเพราะว่าเราก็เข้ามารอกันนานแล้วนะฮะ เพื่อที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะ ผม คิดว่าสมควรแก่เวลานะฮะผมก็ขออนุญาตเปิดการประชุมวิชาการระดับชาตินะฮะ ลุ่มน้ำสงขลาครั้งที่2นะฮะขอให้การจัดการประชุมในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จและนำไปสู่การ พัฒนาลุ่มน้ำสงขลาให้ยั่งยืนในที่เป็นรูปธรรมในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ขออวยพรให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับผมขอบพระคุณครับ